ที่ช่วงเนี้ยช่างบีไม่ได้ลงคลิปเพราะว่าช่างบีแอบหนีไปเที่ยวมานั่นเอง
ก็
ทริปนี้มา สาม วัน สอง คืนเลยก็ไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ
และ
มาเที่ยวสะพานมอญจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเอง ทริปเนี้ยก็คือช่างก๊อฟอยากมามากตอนแรกพวกจะขี่มอไซค์มาด้วยแหละสภาพช่างบีน่าจะซ้อนมาไม่ไหวขับรถยนต์มาเถอะตูขอร้องวันนี้ที่มาเที่ยวคืออากาศดีมากนะคะ
ตอน แต่ ขับ วัน
ฝนยังไม่ตก signature สะพานมอญก็คือ
แล้ว
หน้าผากเขาแปะกันไหม โอเค งั้นพี่เป็นบางคน
พี่เป็นบางคน
พี่อันหนึ่ง
นั่นก็คือมากี่รอบก็ไม่พลาดนะคะแป้งที่แก้มต้องมีคือปากทางเข้าเขาเขียนว่าแปะหน้าสิบบาทไอเราก็ว่ามันไม่ได้
ปะ ก็ ไอ
feel ไงมาแปะบนสะพานดีกว่า ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของการมาของช่างก๊อฟนะคะ ส่วนช่างบีมาครั้งแรกปะเสร็จน้องเขาก็บอกว่าแล้วแต่จะให้เสียงในหัวก็ลอยเข้ามาตูจะให้กี่บาทดีวะ
แล้ว
สรุปช่างบีให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ เพราะว่าน้องบอกว่าทั้งวันยังไม่ได้แปะใครเลย ก็แง่แหละพี่ไปถึงก็หกโมงเช้าอ่ะดอมลูกค้าหัวหยองจุ๊บเลยจุ๊บเลย แต่เหมือนหมาจะเมินหน้าหนีนะ สงสัยปากดอมจะเหม็นแหละ จากเรามาถึงไวนะคะ ที่พักเข้าได้บ่ายสองก็เลยระหว่างนั้นต้องหากิจกรรมทำก่อน เราก็เลยไปล่องเรือ ดูวัดที่จมอยู่ใต้น้ำอันนี้คือช่างก๊อฟอยากไปชมประวัติศาสตร์นะคะ ส่วนคนอื่นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาอยากจะไปหรือเปล่า แต่ช่างบี Amazing กับการได้นั่งเรือมาก บรรยากาศเช้าๆตอนหกโมงแดดยังไม่มีคือฟินเวอร์ แต่เอาจริงๆแดดก็เริ่มจะออกแล้วล่ะ ตอนแรกจะจองที่พักที่ติดสะพานมอญไง แต่คือบ้านเต็มทุกหลังเลยจ้า เต็มฉ่ำว่าจะมาพายเรือคายักซะหน่อย
กะ
อดอีกแล้วตู แล้วรอบเนี้ยที่มาชมวัดใต้น้ำอะนะ มันเป็นช่วงหน้าฝนไงน้ำเยอะ ก็เลยได้เห็นแค่หลังคาวัดนั่นแหละ คนอื่นที่นั่งมาด้วยงงเลยพามาดูหลังคาวัดทำไมเนี่ย แล้วเราก็มาถึงอีกวัดหนึ่งนะคะ อันนี้ถ้าน้ำลงคือวัดอยู่ยอดเขาเลยนะเนี่ย ขนาดน้ำขึ้นเยอะช่างบียังเดินโคตรจะเหนื่อย แล้ววัดเนี้ยช่างบีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียงหินไว้ทำไมนะคะ เรียงหินไว้รอบวัดเลยทีเดียว ใครรู้ประวัติศาสตร์ช่วยบอกที แต่เห็นวัดแล้วคือว้าวมาก สวยในรูปแบบโบราณ ชมวัดเสร็จเราก็กลับกันนะคะ ขากลับนี่เรือโต้คลื่นได้ดีมากเลยขากลับนี่แดดเริ่มออกได้เต็มเปี่ยมแล้วนะคะ เริ่มร้อนเริ่มดำแล้วจ้า แต่จะบอกว่าเรือคุณพี่ก็ซิ่งมาก ช่างบีเลยอย่างชอบ พอทำกิจกรรมที่สะพานมอญเสร็จเราก็ไปเจดีย์สามองค์ต่อ แต่ว่าตอนไปเจดีย์สามองค์ไม่ได้ถ่ายอะไรมานะคะ แต่จะบอกว่าได้ของดีมาเพียบ หลังจากกลับเจดีย์สามองค์นะคะ เราก็มาเข้าที่พักกันเลย ที่พักนี้ชื่อว่าวังกะรีสอร์ทนะคะ บอกว่าบรรยากาศดีพนักงานดีเวอร์ เรามาถึงที่พัก สิบเอ็ดโมงกว่า ตามหลักมันยังเข้าไม่ได้ก่อนแต่ถามพี่เขาว่าขอเข้าพักก่อนได้ไหมคะ เพราะว่าง่วงมาก พี่เขาก็บอกว่าได้ค่ะ แต่ว่าห้องที่เราจองไว้เขายังไม่เช็คเอาท์จะได้เป็นห้องอื่นแทนนะคะ เราก็ยิ้มหวานเลยห้องไหนก็ได้ตอนเนี้ยแค่มีหมอนกับที่นอนนอนได้หมด เพราะว่าแต่ละคนอดนอนกันมาเลยนะคะ ส่วนวันนี้จะเป็นคืนที่สองของเรา ชื่อที่พักเลฟเฮเว่นรีสอร์ท บรรยากาศก็ดีอยู่นะ ประเด็นคือจองที่เนี่ยเพราะว่ามันมีสวนน้ำไงอยากเล่น แล้ววันนี้มาสายกันใช่ไหมมาถึงห้าโมงกว่า แล้วสวนน้ำมาดันปิดหกโมง สรุปก็มีเวลาให้เหลือเล่นสิบนาทีนะคะ เอาวะสิบนาทีตูก็เอา สรุปนะคะ ทุกคนโคตรจะเหนื่อย เป็นสิบนาทีที่ยาวนานมาก ถ้ามีเวลาให้เล่นสักครึ่งชั่วโมงก็เล่นสิบนาทีเหมือนกันค่ะ เพราะโคตรจะเหนื่อย แล้วตอนแรกมันมีสไลเดอร์อันใหญ่ด้วยแหละ แต่ว่าเขาเอาลมออกไปแล้วเลยเล่นไม่ทัน แต่ถึงสไลเดอร์จะเล่นทันนะคะ ดูแล้วช่างบีน่าจะใช้เวลา